ายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิ
มาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดปทุมวาสนะครับอำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผมมาแห่นาคครับวันนี้
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตอนนี้พวกเราก็ทานข้าวทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรเลงเป็นหนึ่งยกนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
วันนี้บรรเลงไม่นานเพราะว่าทุกอย่างก็เวลารวบรัดหมดนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะเจ้าภาพเขาปลงผมนาคกำหนดการปลงผมนาคิตีห้า
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้มาปลงผมนาคเพราะว่ามันเช้าไปิ
ธัมมังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นะเราก็มาช่วงแห่ช่วงเดียวนะครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
แต่ว่าพอเรามาถึงปุ๊บเขาก็พิธีการปลงผมนาคพอดี
สังฆังสรณังคัจฉามิ
<laughs> เราก็เลยเล่นให้เล่นได้นะครับ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะเพราะว่าเห็นหลวงพ่อบอกว่าถ้าไม่สว่างก็จะไม่ปลงผมนาคให้อะไรเงี้ยนาคก็จะเป็น
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เออเสียงดังดีไหม
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ก็จะอาจจะเป็นประเพณีแต่ละที่เนาะ นะถ้าเกิดว่าไม่สว่างก็ไม่ปลงนะครับ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
บางที่ก็ปลงนู่นนะโกนผมกันตั้งแต่ตีห้าตีสี่นั่นนะ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาม
ครูคะครูคะสีเหลืองโทนอะไรคะ
ิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
สีเหลือง อะไรนะ
สีเหลืองโทนอะไรคะ
ฉามิ
สีเหลืองโทนอะไร
ปานาติปาตาเวรมณ
สีเหลืองโทนร้อน
ไม่ใช่ค่ะโทนเย็น
ี
อ้าวทำไมอ่ะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
yellow
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มีบ้างเปล่ามีมุกกับเขาเปล่า ไม่มีอะไรหรอก
อาทินนาทานา
มัน สมองมันไม่คิดอะไรหรอก สมองมันโล่ง
เวรมณ
ไม่มีอะไรเลย
ี
ตัวโน้ตก็ไม่มี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เออ ขอหนึ่งมุก
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณ
ได้เหยียบรองเท้าใหม่เว้ย เออี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เช้านี้อากาศอบอ้าวแต่เช้านะครับ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แต่ว่าคงไม่ได้แห่สายนะ
โตราเมรยะมัชฌปมาทฐานา
ตอนนี้บอกพวกเขาให้ไปเตรียมตัวนะ เรามีเวลาว่างช่วงนี้
เวรมณี
ช่วงที่พระเขา
สิกขาปะทังสมาธิยาม
พระเขาทำพิธี
ิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
อ่ะเขาเรียกอะไรนะเทศสอนนาคเนี่ย ให้พวกเขาไปเตรียมตัว เตรียมหมวกเตรียมอุปกรณ์อะไรแต่ว่า
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พวกเขาน่าจะ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ
ไม่อยากเตรียมนะ อาจจะนิ่งๆนิดนึงนะครับนะ เพราะว่า
สุขติยันต
อากาศพออากาศมันิไม่ร้อนมันก็ไม่นึกถึงหมวก
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
นะ นะเป็นปกตินะครับ
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมา
แต่เพราะว่าเด็กๆเขาปกติเขาก็ไม่อยากใส่นะไม่อยากใส่หมวกไม่อยากใส่อะไรให้มันรกรุงรังนะครับ
สีลังวิโส ทะเย
ก็อยากทำให้มันโล่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ
สาธุอามะพันเต กล่าวคำบูชากันเตนะครับ
ก็เลยเห็นเป็นที่มาของเวลาที่ไปออกงานต่างๆเด็กๆไม่ค่อยใส่หมวกจะมีแค่บางคนที่ใส่นะครับ
ตั้งโมพร้อม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุตินัง
ว่างจัดนั่งเถียงกับน้อง
วัตเมธานัง สัพพทุกขา
<laughs> น้องโมจิมานะครับ เพิ่งจะมามาจากชัยภูมิเมื่อคืนนี้นะครับ
ปะมุญจะเร
แล้วก็
โพธิยาเย
นอนกันแป๊บหนึ่งแล้วก็เช้ามาตื่นมางานต่อเลย
อนาคเตกาเล อิทังทานัง อิมินาสการัง
ปกติชอบใส่หมวกไหมเวลาออกงาน
พุทธังปูเชมะ
ไม่ชอบ
ทุติยัมปี
นะ
อิทังทานัง
ต้องการความคล่องตัวมากกว่า
บริสุทธัง
อ๋อ
จตุปัจจยานิกัง
อ๋อ ก็เลยไม่ค่อยชอบใส่
อิมินาสการัง ธัมมังปูเชโลกาธิปติสหัมปติสอัญชุลีอันทิวรังอายาจาธา
สิวสิว สิว สิว สิว
สันติสตาปรัจจกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทั
สิว ทำไมสิวชอบขึ้น แถวขมับ
มันเครียดค่ะ
ง
มันเครียด
มันเครียด
เครียดจนสิวขึ้น
อุ้ยอย่างออมมีอะไรให้เครียดด้วยเหรอวะ
เยอะๆเลยค่ะ
โอ้โห ดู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 ทรงแล้วในสมองไม่น่ามีอะไร
ขอ นอบน้อม
แค่เราคิดว่าพรุ่งนี้เราจะกินอะไรดีมันก็เครียดละอะ
แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น
<laughs> อันนั้นเครียดอยู่
อันนั้นเครียดละ
ทรงเป็นพระ
ยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่นะโอ้โหจะกินอะไรแล้วจะเอาลูกอะไรให้ลูกกินดีวะอะไรเงี้ย
อรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ลูกจะกินได้เปล่าวะเนี่ย นี่ขนาดเราตัวคนเดียวนะ
ขอนอบน้อมพระธรรมคำสอน
เรายังเครียดขนาดนี้ เครียดเครียดแต่เรื่องกินเหรอเรื่องอื่นเครียดไหม
อันพระผู้มีพระภาคเจ้า
แล้วพี่คนนั้นเป็นไงพี่คนนั้นทำให้เครียดบ้างไหม
พระองค์นั้น ได้ตรัสไว้ดีแล้ว
ไม่ไม่พูดอ่ะไม่พูดไม่
ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้าผู้ประพฤติดีปฏิบัติฐานลานธรรม
<laughs> ดู รอเทศสอนนาคนะครับรอเทศสอนนาคแล้วก็เดี๋ยวจะได้แห่ระบทคงไม่ไม่ไม่ช้าวันนี้
ของวัดปทุมวาส ทุกๆคน ทุกๆท่าน
นะเห็นบอกว่าทุกอย่างเร่งรีบไปหมดอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแห่สักประมาณเจ็ดโมง
เอาละญาติโยมเอามือ ลงได้แล้ว
ประมาณเจ็ดโมงนะครับตอนนี้เทศสอนนาค
ต่อจากนี้ไป
ที่นี่วัดปทุมวาสอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม
อาตมาภาพ จะได้บรรยาย